เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอล กับช่วงคุยหลังเกมกับเด็กยกน้ำ ทีมชาติไทย พบทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสอง ฟุตบอลชายซีเกม นัดชิงชนะเลิศเหรียญทอง ระหว่างทีมชาติไทย พบทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสอง จบลงด้วยชัยชนะของอินโดนีเซีย และสามารถคว้าเหรียญทองในรอบ สามสิบสอง ปีได้สำเร็จ ทัพแดงขาวอินโดนีเซีย เป็นทีมเต็งในรายการชิงเหรียญทองในฟุตบอลชายครั้งนี้ เปิดเกมด้วยการบีบกดดันทีมชาติไทยตลอดทั้งครึ่งเวลาแรก พร้อมกับลูกหนักที่เข้าสกัดแบบถึงลูกถึงคน และทีเด็ดจากลูกทุ่มไกลของซานโตซาไม้ตายทีเด็ดของอินโดนีเซียในครั้งนี้ ที่เล่นงานทีมชาติเวียดนามมาแล้ว ในรอบรองชนะเลิศ ก็เป็นผลเมื่อทีมชาติอินโดนีเซียออกนำทีมชาติไทย หนึ่งต่อศูนย์ ซานาต้าที่โขกแฉลบบอลเข้าประตูไป ทำให้อินโดนีเซียออกนำทีมชาติไทย หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นเหมือนอินโดนีเซียจะทำได้ดีกว่าทีมชาติไทยอย่างชัดเจน แผนการบีบแดนกลางของไทยอย่างอยู่หมัดและได้ผลไม่น้อย จนโค้ชระอิสระศรีทะโลต้องแก้เกมด้วยการส่งผู้เล่นลงมาในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกม แม้ทีมชาติไทยจะพยายามตีเสมอให้ได้ แต่เข้าสู่ช่วงเวลาทดเจ็บในครึ่งเวลาแรก จากจังหวะดรอปบอลเพื่อจะคืนทีมชาติไทย บอลยาวจากกองหลังคู่แข่งมาถึงกองหลังของทีมชาติไทย อย่างทรงชัยและโจนาธานที่สื่อสารกันไม่เข้าใจ เป็นซานาต้าปีเข้าหาบอลพุ่งสกัดบอลลอยโด่งเข้าประตูไปอย่างงงๆ เป็นอินโดนีเซียออกนำไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เริ่มครึ่งเวลาหลัง อินโดนีเซียยังทำได้ดีกว่าชัดเจน การแพ็คเกมรับให้แน่น และต่อบอลสวยๆ เพื่อหาโอกาสในการบวกสกอร์เพิ่ม แต่แล้วในนาทีที่ หกสิบสี่ จากลูกเตะมุมจากการเปิดของชานรงค์พรหมศรีแก้ว เป็นอนันต์ยอดสังวาน เทคตัวขึ้นโหม่งแบบไร้คนประกบ ปลุกทีมชาติไทยตามตีตื้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง ในช่วงเวลาที่เหลือทีมชาติไทยพยายามเปิดเกมรุกอย่างหนัก เพื่อเอาประตูตีเสมอให้ได้ จนเข้าสู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เจ็ด นาที เป็นยศกรตัวสำรองที่เปลี่ยนตัวลงมา มายิงประตูตามตีเสมอได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย เป็นการปะทะกันของทั้งนักเตะทีมชาติไทย และนักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวของทรงชัยในการจับบอลพลาด ส่งให้อัลฟาน โจฮารีเข้าไปชิปบอลผ่าน โสพลวิทย์ ลักญาติ ก่อนที่เหตุการณ์ชุลมุนจะเกิดขึ้นอีกครั้ง และเป็นการแลกหมัดกันของทั้งสองทีม เป็นโสพลวิทย์ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย กับโกมองเตกู นักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย รวมทั้งสตาฟทั้งสองฝั่ง รับใบแดงไล่ออกจากสนาม ด้วยขีดจำกัด บวกกับการเสียใบแดงของทั้งทางโจนาธานเข็มดี และธีรศักดิ์ประสาทพิมาย ทำให้ทีมชาติไทยพ่ายอินโดนีเซียไปในที่สุด ห้า ประตูต่อสอง เป็นการสิ้นสุดการรอคอยเหรียญทอง การรอคอยเหรียญทองซีเกมในรอบ สามสิบสอง ปีของอินโดนีเซีย เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง แน่นอนว่านักเตะของเรายังเป็นเด็กหนุ่ม วัยรุ่นเลือดร้อนกันทั้งนั้น แต่การจะก้าวขึ้นเป็นมืออาชีพ ต้องทำให้ดีกว่านี้ และขอชื่นชมสปิริตนักสู้ของน้องๆ และขอให้ไปปรับปรุงในเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้น ก็แค่นั้นเอง ทำเต็มที่แล้วครับน้องๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง คุยหลังเกม ทีมชาติไทย พบทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสอง ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ